สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจสหรัฐประจำวันอังคารที่ 20 เมษายน Procter Gamble บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคของสหรัฐอเมริกา ที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้ายี่ห้อไทด์น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ น้ำยาล้างจานเกน ยาสระผมแพนทีน ยาสระผม Head and Shoulder ยาสีฟันเครส แปรงสีฟัน Oral-B ถ่านไฟฉายดูราเซล ผ้าอ้อมเด็กแพมเพิร์ส ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวโอเล และอื่นๆอีกมากมาย ได้ประกาศขึ้นราคาสินค้านะคะ แต่ก็ไม่ใช่สินค้าทุกตัวที่จะมีการปรับขึ้น จะเป็นสินค้าตัวไหนบ้าง จะขึ้นราคาเมื่อไหร่ เราจะขึ้นกี่เหรียญ เรามาฟังกันค่ะ ซึ่งการประกาศครั้งนี้ก็เป็นการประกาศตามมาติดๆหลังจากที่บริษัทโคคาโคล่าและคิมเบอร์ลี่คลาร์กบริษัทผลิตภัณฑ์กระดาษชั้นนำในสหรัฐ ได้ออกมาแถลงการขึ้นราคาสินค้าก่อนหน้านี้ ทำไมบริษัทเหล่านี้ถึงต้องมีการปรับขึ้นราคา เรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไร และเนื่องจากสินค้าต่างๆ จะมีการปรับตัวขึ้นราคาในเร็วๆนี้ ช่อง LEE USA ก็จะมาแชร์ 3 วิธีการจ่ายตลาดช้อปปิ้งแบบประหยัดเงินที่ใช้แล้วได้ผลนะคะ รวมถึงแชร์โค้ดลับในการซื้อของให้ได้ราคาที่ดีที่สุดที่ Costco โดยการจำตัวเลขไม่กี่ตัวเท่านั้น จะคืออะไรติดตามชมได้ในคลิปนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมตัวรับมือกับสินค้าข้าวของที่จะแพงขึ้นในสหรัฐนะคะ และก่อนที่จะเข้าเรื่องกัน หากคุณเห็นว่าช่อง LEE USA ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ชัดเจน และประหยัดเวลาของคุณ ก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ถึง 2,000 ไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ และหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ก็ขอฝากกด subscribe ติดตามสีแดงด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจดีๆ ให้ช่อง LEE USA ได้ทำรายการดีๆ ที่มีสาระและประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อไป เรามาเริ่มกันที่ข่าวราคาสินค้าในสหรัฐนะคะ Procter Gamble ได้ประกาศในวันนี้ว่าจะมีการเพิ่มราคาสินค้าในเครือบริษัท เนื่องจากมีต้นทุนผลิตที่เพิ่มขึ้น โดยสินค้าที่จะมีการเพิ่มราคาก็ได้แก่ ของใช้เด็กเล็ก ผลิตภัณฑ์ของผู้หญิง และผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งจะเริ่มมีการปรับขึ้นราคาสินค้าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และทาง P&G ได้ชี้แจงว่าจะมีการขึ้นราคาสินค้าเหล่านี้ไม่เกิน 2 หลักนะคะ อาจจะอยู่ที่กลางๆหลักหน่วย ถึงปลายๆหลักหน่วย หรือหมายความว่าอาจจะขึ้นราคาประมาณ 5-9 เหรียญขึ้นอยู่กับสินค้าตัวนั้น ซึ่งก็เป็นการประกาศการขึ้นราคาสินค้าตามหลังบริษัท Kimberly Clark นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่อีกเจ้าในสหรัฐที่ผลิตกระดาษชำระ กระดาษเช็ดหน้า กระดาษเช็ดมือ กระดาษเปียก ผ้าอนามัย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kleenex Huggies หรือว่า Scott ก็ล้วนแต่อยู่ในเครือของ Kimberly Clark ที่ได้ประกาศว่าจะมีการขึ้นราคาสินค้าในไม่ช้านี้ นอกจาก 2 บริษัทที่กล่าวมาข้างต้น บริษัทโคคาโคล่าที่ผลิตเครื่องดื่มมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม โค้ก สไปรท์ Dr Pepper แฟนตาที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็จะรวมไปถึงน้ำผลไม้มินิทเมด Vitamin Water น้ำชาโกพีค น้ำเปล่า Smart Water และอื่นๆอีกมากมาย โดยบริษัทเหล่านี้ให้เหตุผลว่ามีความจำเป็นนะคะที่ต้องปรับราคาสินค้าให้สูงมากขึ้น เพื่อปกป้อง profit margin หรืออัตรากำไรของบริษัท ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดิมพันนะคะว่า หากขึ้นราคาแล้ว ผู้บริโภคอาจจะหันไปซื้อสินค้ายี่ห้ออื่นแทนหรือเปล่า เพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจสหรัฐในวันข้างหน้านะคะว่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีแค่ไหน หากผู้บริโภคมีการเงินที่ไม่ติดขัด การขึ้นราคาสินค้าของบริษัทเหล่านี้ อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าหากเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาฟื้นตัวได้ช้า ผู้บริโภคที่มีสถานะทางการเงินที่ไม่คล่องตัวมาก อาจจะต้องประหยัด ผู้คนอาจจะจำเป็นต้องเลือกซื้อสินค้าที่ไม่ใช่แบรนด์เนม หรือสินค้าชนิดเดียวกัน แต่เป็นยี่ห้ออื่นที่มีราคาที่ถูกกว่า ยกตัวอย่างนะคะ Costco บริษัทผู้ค้าปลีกรายใหญ่ของอเมริกา ที่มีผลิตภัณฑ์ของบริษัทตนเองออกมาหลายอย่าง โดยใช้ชื่อว่า Kirkland โดยจะขายสินค้าในราคาที่ถูกกว่า เมื่อเทียบกับบริษัทที่เป็นแบรนด์เนมหรือว่ามียี่ห้อ อย่างเช่นถ่านไฟฉายของ Kirkland ขายอยู่ที่ 26 เซนต์ต่อ 1 ถ่านไฟฉาย เมื่อเทียบกับถ่านไฟฉายของ Duracell ที่เป็นยี่ห้อดังที่ขายอยู่ที่ 38 เซนต์จะเห็นว่าถ่านไฟฉายของ Kirkland ถูกกว่า 12 เซนต์ต่อ 1 ถ่านไฟฉาย หรือยาสามัญประจำบ้านอย่างไอบูโปรเฟนยี่ห้อ Kirkland ขายอยู่ที่ 1 เซนต์ต่อ 1 เม็ด แต่ Advil ยาไอบูโปรเฟนที่เป็นยี่ห้อชื่อดังขายอยู่ที่ 8 เซนต์ต่อ 1 เม็ด เมื่อเทียบกันแล้ว ยาไอบูโปรเฟนของ Kirkland ขายถูกกว่าถึง 7 เซนต์เลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นผู้บริโภคหลายท่านก็ยังคงเลือกสินค้าที่มียี่ห้อดังติดตลาด เพราะรู้สึกสบายใจและก็เชื่อถือในตัวแบรนด์มากกว่า แต่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่า ถ้าหากสินค้าที่มียี่ห้อ มีการปรับราคาสูงขึ้นเยอะจนเกินไป ผู้คนส่วนใหญ่อาจจะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากยี่ห้อทางเลือกแทน ในวันนี้ลีก็อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันแชร์เข้ามานะคะว่า ในเศรษฐกิจแบบนี้ คุณมีวิธีประหยัดอย่างไร ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะว่าหากคุณมีวิธีที่ดีแล้วก็ได้แชร์ออกมาให้ทุกคนได้รับรู้ลีเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับส่วนรวมนะคะ และพิเศษวันนี้ช่อง LEE USA ก็จะมาแชร์ 3 วิธีจ่ายตลาดแบบประหยัดเงินนะคะ ที่ว่าใช้แล้วได้ผล อย่างแรกเลยก็คือ เวลาจะซื้อสินค้าให้ดูที่ป้าย price per unit ข้างใต้ราคาสินค้า สมมุติว่าเราจะซื้อ low fat yogurt ที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีขนาดใหญ่วางขายอยู่ หากลองดูราคา unit price ก็จะเห็นว่าโยเกิร์ตอันเล็กขายอยู่ที่ 12 เซนต์ต่อ 1 ออนซ์ แต่อันใหญ่มี unit price อยู่ที่ 5 เซนต์ต่อ 1 ออนซ์ ถูกกว่าตั้งเท่าตัว ถ้าเลือกโยเกิร์ตอันใหญ่ก็จะประหยัดเงินได้มากกว่า ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่านี่ก็เป็นเงินแค่ไม่กี่เซนต์นะคะ แต่พอเอามารวมกันเยอะๆ ก็จะกลายเป็น 1 เหรียญ 2 เหรียญ หรืออาจจะเป็น 10 เหรียญ 20 เหรียญเลย วิธีที่ 2 ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินก็คือการทำ ช้อปปิ้ง list นะคะ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีแบบดั้งเดิม จดในกระดาษ หรือจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ การทำ ช้อปปิ้ง list ก็จะเป็นการวางแผนล่วงหน้าว่าเราจะไปตลาดเพื่อซื้ออะไรบ้าง นอกจากประหยัดเวลาแล้ว ยังประหยัดเงินอีกด้วย เพราะถ้าไม่มี ช้อปปิ้ง list เราก็จะไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะซื้ออะไรบ้าง เห็นอะไรก็อาจจะอยากได้ไปหมด โดยเฉพาะหากไปจ่ายตลาดตอนเวลาหิว เราไม่ได้ list ไปว่าจะไปซื้ออะไรบ้าง วิธีที่ 3 ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินก็คือ การซื้อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อของซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณไปช็อปนะคะ เหมือนกับที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นก็คือ แทนที่เราจะซื้อสินค้าที่มียี่ห้อดัง เราสามารถเลือกซื้อของชนิดเดียวกันได้ในราคาที่ถูกกว่า แต่ว่าเป็นยี่ห้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นๆ อย่างเช่น Whole Foods Trader Joe's Walmart Target Smart and Final Costco ก็จะมีสินค้าแบรนด์ของตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีราคาที่ถูกกว่า และรสชาติก็ไม่แตกต่างกับยี่ห้อดังมากเท่าไหร่ และแถมวิธีประหยัดเงินสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของ Costco นะคะ โดยวิธีนั้นก็ง่ายมากๆ ซึ่งก็คือการดูที่ป้ายราคาสินค้าว่าลงท้ายด้วยตัวเลขอะไร เลข 2 ตัวท้ายในป้ายราคาของ Costco สำคัญมากๆนะคะ หากว่าคุณอยากจะประหยัดเงินที่ Costco เรามาเริ่มกันที่สินค้าที่ลงท้ายด้วยเลข .97 อันนี้ถ้าเห็นถือว่าเป็นสินค้าลดราคานะคะ ที่ผู้จัดการอาจจะเห็นว่าขายช้าหรือว่ามีการลดราคาเพื่อที่จะให้ขายสินค้านั้นหมดไวๆ เพราะฉะนั้นหากคุณไปช็อปที่ Costco เห็นราคาลงท้ายด้วย .97 ก็ถือเป็นสินค้าลดล้างสต็อก และเป็นดีลที่ดีนะคะ ให้ซื้อไว้นะคะ หากจำเป็น ส่วนตัวเลขต่อไปที่อยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ .88 ซึ่งจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่ Costco จะให้คุณได้ ถ้าหากคุณเห็น .88 ให้รีบหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเดินกลับมาอีกรอบอาจจะไม่เหลือแล้ว โดยสินค้าที่ลงท้ายด้วยเลข .88 อาจจะเป็นสินค้าที่เคยเป็น floor model มาก่อน เป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายใน Costco สาขานั้น หรืออาจจะเป็นสินค้าที่ return ซึ่งข้อดีก็คือคุณจะได้สินค้าราคาที่ถูกแน่ๆ แต่ก็ต้องดูสภาพก่อนนะคะว่ายับเยินหรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตัวเลขต่อไปที่แสดงว่าเป็นดีลที่ดีก็คือ .00 ซึ่งก็ไม่ต่างกับ .88 ที่ก่อนซื้อควรจะเช็คสภาพให้ดีก่อนนะคะ และถ้าหากคุณไปช็อปที่ Costco แล้วเห็นราคาสินค้าลงท้ายด้วยเครื่องหมายดอกจัน นั่นหมายถึงสินค้าชิ้นนั้นอาจจะเป็นล็อตสุดท้าย อาจจะไม่มีการผลิตอีกแล้วในอนาคต หรืออาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่อัปเกรดเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นหากคุณจะซื้อสินค้าที่มีดอกจันลงท้าย แล้วสินค้านั้นเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะต้องมีเรื่องของประกันสินค้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็แนะนำให้คุณติดต่อบริษัทของสินค้านั้นก่อนนะคะ ส่วนตัวเลขสุดท้ายก็คือสินค้าที่ลงท้ายด้วยเลข 99 ที่ไม่มีสาระสำคัญอะไรมาก หรือว่าหมายถึงสินค้าราคาปกตินะคะ อาจจะถูกกว่าการซื้อข้างนอกบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังถูกไม่เท่าสินค้าที่ลงท้ายด้วยจุด97 จุด88 และจุด00 ที่กล่าวไปข้างต้น วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อคุณ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นลีก็ขอฝากให้ช่วยกันกดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ จะได้มีประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย